เราจะเปลี่ยนข้อมูลของ text file ให้มาอยู่ในรูปของ Data Table โดยที่ข้อมูลชุดนี้นะครับ จะต้องแบ่งเป็นวันที่ status code detail แล้วก็ยอดเงิน in out แล้วก็ยอดเงิน remain ส่วนหัวตารางตรงนี้นะครับ เราจะไม่เอา เราจะโหลด text file เข้ามาใน Power Query นะครับ เราไปที่ Data แล้วก็ From Text ตรงนี้ จากนั้นเราเลือกไฟล์ที่ต้องการนะครับ ผมเลือกไฟล์ Data แล้วก็กด Import มันก็จะมี Pop up Preview ข้อมูลในไฟล์ออกมานะครับ เมื่อกี้เราเลือกชื่อไฟล์ก็คือ data dot txt ตรงนี้นะฮะ ข้อมูลในไฟล์เป็นแบบนี้ ทีนี้บางกรณีนะครับ เราเลือกข้อมูลขึ้นมา มันอาจจะไม่ใช่ภาษาไทย อย่างเช่น มันอาจจะเป็นภาษาต่างดาวแบบนี้นะฮะ ให้เราเลือกเป็นตัวนี้นะครับ หกห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตรงนี้ ยู ที เอฟ แปด มันก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับ มัน generate ออกมาเป็นหลาย ๆ คอลัมน์ เราไม่อยากได้นะครับ เราต้องการเป็นคอลัมน์เดียว เราไปที่ delimiter ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกสักอันหนึ่งลองดู ผมเลือกเป็นโคลอน อ่ะ ตอนนี้มันเป็นคอลัมน์เดียวแล้วนะครับ จากนั้นกด transform data ตอนนี้ข้อมูลเข้ามาใน Power Query แล้วนะครับ เราลองขยับดูข้อมูลกันนิดหนึ่ง ข้อมูลที่เราต้องการนะครับ ก็คือข้อมูลส่วนนี้นะครับ ส่วนด้านบนที่เป็นหัวกระดาษ ส่วนนี้นะครับ เราจะตัดทิ้ง ดังนั้นเราจะดูว่าเราจะสามารถฟิลเตอร์โดยใช้เงื่อนไขอะไรได้บ้าง ผมลองดูนะครับ บรรทัดแรก เราใช้คำว่าหน้า บรรทัดที่สอง น่าจะเป็นรายงานแยกประเภท บรรทัดที่สาม วันที่น่าจะได้นะฮะ แล้วก็บรรทัดนี้ ก็น่าจะเป็นขีดพวกนี้นะฮะ น่าจะได้อ๋อส่วนวันที่นะครับ มันมีอยู่ตรงนี้ได้ด้วย แต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะครับ เงื่อนไขที่เราจะใช้ฟิลเตอร์พวกนี้นะครับ ระวังว่ามันจะมีอยู่ในคอนเทนต์ตรงนี้ที่เราต้องการหรือเปล่า ถ้ามันมี มันก็จะทำให้ข้อมูลในบรรทัดเหล่านี้มันหายไปด้วย ผมไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วผมเลือกเป็นฟิลเตอร์ แล้วก็ผมเลือกเป็น does not contain แล้วก็ผมกดเป็น Advanced นะครับ บรรทัดแรกเราจะไม่เอาที่มีคำว่าหน้าอยู่ แล้วก็บรรทัดที่สองก็คือ does not contain รายงานแยกนะครับ แล้วก็บรรทัดที่สาม does not contain วันที่ แล้วก็บรรทัดถัดมา add เข้าไป does not contain น่าจะเป็นเครื่องหมายขีดแบบนี้ ลองดูผลลัพธ์ดูนะครับ กดโอเค ข้อมูลเหมือนจะเข้าท่าอยู่นะครับ เราได้ข้อมูลตามที่เราต้องการแล้ว ทีนี้เราต้องแบ่งข้อมูลนะครับในแต่ละบรรทัดออกไป ก็คือจะมีวันที่ มี status ว่าจ่ายหรือรับ มีโค้ด มีรายละเอียดนะครับ แล้วก็มีจำนวนเงินอยู่สองส่วน ส่วนตรงนี้นะครับเป็น in out แล้วก็เป็นคงเหลือ ผมจะดึงข้อมูลส่วนก้อนหลังนี้ออกมาก่อนนะฮะ เราน่าจะแยกด้วย space ได้ ผมไปที่ transform แล้วก็ Split Column by delimiter ผมเลือกเป็น space แล้วก็ผมเลือกเป็น rightmost นะครับ ก็คือเอาจากขวาสุด กดโอเค อ่ะ มันไม่ได้ แสดงว่ามันไม่ใช่ space ผมกลับไปใหม่นะครับ ผมลบ step นี้ก่อน น่าจะเป็น tab ลองใหม่นะฮะ Split Column by delimiter แล้วก็มัน default tab อยู่แล้ว เราเลือก rightmost delimiter นะครับ กดโอเค อ่ะ ถูกแล้ว มันเป็น tab ทีนี้มันเกิดคอลัมน์ใหม่ขึ้นมาแล้ว ก็คือคอลัมน์ หนึ่งจุดสอง แต่ว่าคอลัมน์นี้เดี๋ยวเราจะตั้งชื่อว่า remain นะฮะ ดังนั้นเราจะแก้ชื่อคอลัมน์ แต่ว่าเราจะไม่แก้ที่ตรงนี้นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราแก้ที่ชื่อคอลัมน์แบบนี้ แล้วก็พิมพ์เป็น remain ผลก็คือมันจะเกิด step ใหม่ขึ้นมาตรงนี้นะฮะ เราไม่อยากได้ step เพิ่มตรงนี้นะฮะ ผมลบทิ้งไปก่อน เราขึ้นมาแก้ที่ Formula Bar คอลัมน์นี้นะครับ หนึ่งจุดสอง ผมแก้เป็น remain กด enter อ่า ได้แล้ว ถัดมานะครับ ข้อมูลชุดนี้ เมื่อกี้เรารู้แล้วล่ะว่ามันแยกได้ด้วย space ตรงนี้นะฮะ ผมเลือกเป็น split by delimiter แล้วก็ระบุว่าเป็น space แล้วก็ rightmost เหมือนเดิมนะครับ กดโอเค คอลัมน์นี้เป็น in out นะครับ ผมแก้ชื่อคอลัมน์เป็น in แล้วก็ out กดโอเค เราได้มาสองคอลัมน์แล้ว ถัดมานะครับ เราจะแยกคอลัมน์ถัดมา ถ้าเราแยกโดยใช้ space ตรงนี้ ลองดูนะฮะว่าได้ไหม ไปที่ extract เอ่อ split นะฮะ split delimiter แล้วก็ระบุว่าเป็น space แล้วก็ right most เหมือนเดิม กดโอเค ตัวนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันมี space อยู่ตรงนี้นะฮะ มันก็เลยขาดออกมา แล้วก็พวกนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน ดังนั้นเคสนี้เราแยก space ไม่ได้นะฮะ ผมกลับไปก่อน เราลองวิธีใหม่ ดูตรงนี้นะฮะ คำว่าจ่ายกับโค้ดตรงนี้ มันมีตัว P อยู่นำหน้าอยู่ โค้ดมันขึ้นต้นด้วยตัว P ทั้งหมดเลย ดังนั้นผมจะบอกว่าผมจะ split by delimiter นะครับ แล้วก็ผมบอกว่า split by ตัว P แล้วก็กดโอเค อ่ะ ได้แล้ว ตอนนี้เราได้ตัวนี้ออกมาแล้วนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เราแทนค่าตัว P กลับไปนิดนึง ไปที่ Format แล้วก็ add prefix แล้วก็พิมพ์ตัว P กลับเข้าไปเหมือนเดิม อ่า ได้แล้ว จากนั้นคอลัมน์นี้นะครับ เราจะแยก ต้องแยกที่ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้มันเป็นตัวเลขแล้วก็เป็น text ดังนั้นเราจะใช้ split column นะครับ เป็นตัวเลขก็คือ digit เป็น text ก็คือ to non digit ตรงนี้ อ่าโอเคได้แล้ว แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ คอลัมน์นี้นะฮะ เราตั้งชื่อว่าโค้ด ส่วนอีกคอลัมน์หนึ่ง คอลัมน์ที่สอง เราตั้งชื่อว่า detail ตอนนี้เราได้สี่คอลัมน์แล้วครับ เป็น remain in out detail แล้วก็ code ถัดมานะครับ เป็นวันที่แล้วก็ status ว่าจ่ายหรือรับ ผมจะลอง split โดยใช้ space นะฮะ ตรงนี้ split column นะครับ แล้วก็ space delimiter แล้วก็เลือกเป็น space เป็น rightmost นะครับ กดโอเค ไม่ได้ เราลองใหม่ by delimiter นะครับ ผมลองเป็น space แต่ผมว่าน่าจะเป็น left ได้ กดโอเค อ่ะ โอเคครับ ได้ เรามาแก้ตรงนี้ชื่อคอลัมน์นะครับ เป็น status ทีนี้ก็จะเหลือวันที่ วันที่ตอนนี้มันไม่ใช่ Format ของวันที่ มันเป็นคศอยู่ ผมจะลองเปลี่ยนเป็น Format date นะครับ มันเป็น หนึ่ง จูน หกหก มันคือปีปีคริสตศักราช สองศูนย์หกหก ซึ่งมันผิด เอ่อ ผมลองไปที่ use local นะครับ ลองดูว่าได้ไหม แล้วก็ตรงนี้ผมเลือกเป็นไทย T H Thailand ลองดูนะฮะ กดโอเค ไม่ได้ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะแตกวันเดือนปีออกมาก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปรวมทีหลัง ผม split นะฮะ by delimiter แล้วก็ใช้ space นะครับ แล้วก็ split ทุกตำแหน่งเลย กดโอเค เราก็จะได้วันเดือนปีแยกออกมานะครับ ที่คอลัมน์นี้นะครับ เป็นปี เราจะเปลี่ยนให้เป็นคศ ดังนั้นมันคือต้องเปลี่ยนเป็นตัวเลขก่อน เป็น whole number ก่อน แล้วก็ตัวเลขตัวนี้ เราจะจับลบนะครับ subtract ลบด้วย สี่ สาม กดโอเค ปี หกหก ก็จะกลายเป็นปี สองพันยี่สิบสาม เราได้ปีแล้ว จากนั้นเรามารวมกลับเข้าไปเป็นวันเดือน แล้วก็ปี แล้วก็ไปที่ merge column คอลัมน์ใหม่ตั้งชื่อว่าเป็น date แล้วก็ separator เป็น slash กดโอเค ทีนี้จากตรงนี้ลองเปลี่ยนเป็นวันที่นะครับ เป็น date อ่ะ ได้แล้ว ได้แล้วแต่ถูกไหม เดี๋ยวเช็คนิดหนึ่ง บรรทัดที่แปด ยี่สิบสี่ เดือนสาม มัน error ไม่ถูก ใช้ไม่ได้ครับวิธีนี้ ถ้าอย่างนั้นผมลบกลับไปก่อน อ่า จากตรงนี้นะฮะ ผมไปใส่เป็นปีให้ชัดเจนขึ้นนะฮะ ผมไปที่ add prefix นะครับ แล้วผมพิมพ์ สองศูนย์ นำหน้ากดโอเค ตอนนี้กลายเป็น สองศูนย์สองสาม แล้ว แล้วก็ปี เดือน แล้วก็วัน merge column แล้วก็ผมกั้นด้วยเครื่องหมาย slash แล้วก็ตั้งชื่อ step นี้ว่า date ตั้งชื่อคอลัมน์ว่า date กดโอเค จากนั้นผมเปลี่ยนเป็น date อ่า โอเคละ คราวนี้มันยอมแล้วครับ ส่วนที่ error นะครับ อย่างบรรทัดที่สาม บรรทัดที่หก มันคือค่านี้ ค่าว่างตัวนี้นะครับ ที่มันไม่มีวันที่ ดังนั้นเราจะแทนค่า error ด้วย null ผมไปที่ transform แล้วก็ replace value replace error นะครับ แล้วก็สั่ง replace ด้วย null กดโอเค จากนั้นสั่ง fill down ลงมา วันที่ repeat ลงมาแล้ว ลักษณะนี้ ส่วน status นะครับ มันมีขอ space อยู่ เราจะใช้คำสั่ง trim นะครับ แล้วก็บรรทัดที่เป็น null นะฮะ มี null อยู่ เราไม่เอา null กดโอเค ตอนนี้เราได้คำตอบที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็คือคอลัมน์ date status code detail แล้วก็ input remain detail เหมือนมันจะมี space อยู่ด้านหน้าตัวนี้นะฮะ เรา trim มันสักนิดหนึ่ง กด trim แล้วก็ in out กับ remain ต้องเป็น number เราเลือกเป็น number เสร็จแล้วครับ สามารถ close แล้วก็โหลดได้เลย